สวัสดีค่ะ ธนาคาร ที ที บี ยินดีให้บริการลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
สนใจมาสมัครบัตรเครดิตค่ะ
สนใจสมัครบัตรเครดิตนะคะ เดี๋ยวก่อนแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวชื่อนางสาวกมลพันธ์ปากน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี่สิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภค ข้อแรกลูกค้าต้องได้รับข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะคะ ข้อที่สองลูกค้าสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ได้อย่างอิสระ ข้อที่สามลูกค้าสามารถร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมได้ แล้วก็ข้อที่สี่สิทธิ์ที่จะได้รับการชดเชยหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ที่สนใจสมัครบัตรเครดิตของ ที ที บี อะค่ะ วัตถุประสงค์ของลูกค้าเอาไปทำอะไรเอ่ย
ก็ว่าจะเอาไว้รูดซื้อสินค้า
รูดซื้อสินค้านะคะ ลูกค้าเคยมีบัตรเครดิตของธนาคารอื่นด้วยไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้า ที ที บี ของเราอยู่แล้วไหมคะ มีสมุดบัญชีกับธนาคารไหม
เป็นค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขอบัตรประชาชนค่ะ เดี๋ยวลูกค้าถอดหน้ากากอนามัยเลยค่ะ สอบถามข้อมูลลูกค้าเพิ่มเติมเนาะลูกปัจจุบันลูกค้าประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานประจำ
เป็นพนักงานบริษัทเนาะ
ใช่ใช่
รายได้อยู่ที่เท่าไหร่คะต่อเดือน
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นทำมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสองปีค่ะ
บริษัททำเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ก็เป็นเอ่ออุตสาหอุตสาหกรรมปกติใช่แต่ว่าอยู่แผนกเออบัญชี
ผลิต อ๋อ โอเค โอเค อันนี้จะเป็นบัตรเครดิตของเรานะคะ มีอยู่กันสี่แบบเนาะ แต่ด้วยอาชีพของลูกค้าแล้วก็รายได้ลูกค้าจะสมัครได้สามแบบนะคะ แบบแรกก็คือ ที ที บี โซ ฟาสต์ ตัวนี้จะมีคะแนนคืนให้ทุกๆการใช้จ่าย สิบ บาทนะคะ แบบที่สองชื่อว่า โซ สมาร์ท ตัวนี้จะมีเงินคืนให้ทุกๆการใช้จ่าย แล้วก็ตัว โซ ชิล ตัวนี้ถ้าลูกค้ารูดซื้อของเนี่ยจะไม่ได้คะแนนไม่ได้เงินคืน แต่เวลาที่ลูกค้ากดเงินสดจะไม่เสียค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จ้ะ ของลูกค้าจะดูเป็นแบบไหนดีคะ
เอาเป็นตัวโซฟาเลย
ดูรายละเอียดตัวโซฟาสนะคะ
ใช่
อันนี้จะเป็น sales sheet ของบัตรเครดิต ที ที บี โซ ฟาสต์ เนาะ ผลิตภัณฑ์ของเราชื่อว่าบัตรเครดิต ที ที บี โซ ฟาสต์ ตัวนี้ได้รับคะแนนทุกๆการใช้จ่าย สิบ บาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนต่อรอบบัญชีนะคะ แล้วก็วงเงินอนุมัติเนี่ยอยู่ที่รายได้ของลูกค้าด้วย ถ้าน้อยกว่า สามหมื่น นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ถ้ามากกว่า สามหมื่น จะอยู่ที่ประมาณ สาม เท่า ซึ่งเราอนุมัติอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ถึง หนึ่ง ล้านนะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาในการปลอดเบี้ยค่ะ ยี่สิบ วันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าใช้บัตรตัวนี้กดเงินสดนะคะ จะมีการคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันแรก
อืม
ที่ลูกค้ารูดจนถึงวันสุดท้ายที่ลูกค้าชำระเสร็จสิ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ารูดกดไปแล้ว แล้วก็มาคืนภายในวันนั้น จะคิดดอกเบี้ยหนึ่งวันนะ การชำระอะค่ะ ลูกค้าสามารถชำระขั้นต่ำก็ได้ ซึ่งตอนนี้เขาตั้งอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในอนาคตก็อาจจะขยับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่อยากเสียดอกเบี้ยลูกค้าก็ชำระไปเต็มจำนวนเลยนะคะ ภายใน ยี่สิบ วันเนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างอะค่ะ วันสรุปยอดคือวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยลูกค้ามีการรูดไป หนึ่งหมื่น บาทนะคะ พอวันที่ ยี่สิบ ที่เป็นการสรุปยอดครั้งที่หนึ่งนะคะ เอ่อ จะมีการคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบห้า วันเนาะ การคิดดอกเบี้ยก็จะเอายอดที่ลูกค้ารูดนะคะ คูณดอกเบี้ย คูณจำนวนวัน เราก็หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันตั้งไว้ก่อนเนาะ พอถึงวันครบกำหนดชำระ ถ้าลูกค้าชำระเต็มจำนวน อันนี้ลูกค้าจะไม่เสียดอกเบี้ย เพราะอยู่ในระยะเวลา ยี่สิบ วันนับจากวันที่สรุปยอดบัญชีครั้งแรก แต่ถ้าลูกค้าชำระแค่ ห้าร้อย ตามตัวอย่างนะคะ เขาจะเริ่มคิดดอกเบี้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ลูกค้ารูด อันนี้คำนวณไว้แล้วเป็นก้อนที่หนึ่งนะคะ พอก้อนที่สองก็คือจะคำนวณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สิบ ออกมาเป็นก้อนที่สอง แล้วก็จะคำนวณอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ สิบ ที่ลูกค้าจ่ายจนถึงวันสรุปยอดบัญชีครั้งที่สอง ออกมาเป็นอีกก้อนหนึ่งเนาะ ก็จะเอา หนึ่งหมื่น นะคะ ลบ ห้าร้อย ที่ลูกค้าชำระมา บวกอัตราดอกเบี้ยที่คำนวณแล้วทั้งสามก้อน เท่ากับว่าในงวดถัดไปอะค่ะ ลูกค้าจะชำระอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท เป็นการคำนวณตัวอย่างคร่าวๆนะคะลูกค้าบัตรเครดิตของเราจะรับตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ซึ่งลูกค้าก็อยู่ในช่วงที่เรายังรับเนาะ แล้วก็บอร์ดของลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกิน สี่ เดือนก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสมัครบัตรเครดิตกับเราครั้งแรกจะไม่มีค่าธรรมเนียม รายปีก็ไม่มีนะคะ บัตรหายทำใหม่ไม่มีค่าธรรมเนียม แต่จะมีค่าธรรมเนียมก็คือว่าลูกค้ามีการถอนเงินสดล่วงหน้า อันนี้จะเสียค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการไม่ ไม่ได้จ่ายหนี้ตามรอบอะค่ะ มีการค้างชำระก็จะมีการติดตามทวงถามอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อบัญชี แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการ sales slip ตัวนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ สองร้อย บาทนะคะ การชำระเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยต้องการชำระโดยไม่มีค่าธรรมเนียมอะค่ะ ลูกค้ามาชำระที่สาขาของ ที ที บี ได้ทุกสาขาเลย รวมถึงผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารก็ได้ แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็ยังมีเคาน์เตอร์เซอร์วิส Big C นะคะ ที่สามารถชำระได้ แต่ว่าก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อรายการ แล้วก็สูงสุดยังไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน ต่อวันนะคะ ในส่วนของ เอกสารต่างๆ ใบแจ้งหนี้ ใบสรุปยอดอะค่ะ เขาจะส่งไปให้ลูกค้าทางไปรษณีย์ที่ลูกค้าระบุ ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงมาติดต่อที่ธนาคารก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนแปลงผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าถูกขโมยบัตรไปนะคะ หรือมิจฉาชีพ แฮ็กข้อมูลของลูกค้า ถ้าลูกค้ารู้ตัวค่ะ ลูกค้าต้องรีบโทรแจ้ง หนึ่งสี่สองแปด นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น ถ้าธนาคารรับสาย ภาย ภายใน ห้า นาทีหลังจากนั้นเกิดความเสียหายเกิดขึ้นธนาคารจะรับผิดชอบให้ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้มีการแจ้งธนาคารเลยค่ะ เกิดความเสียหายเกิดขึ้นลูกค้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเปลี่ยนชื่อนามสกุล ให้ลูกค้าติดต่อธนาคารภายใน สามสิบ วันเพื่อจะเปลี่ยน ตัวเอกสารให้เป็นปัจจุบันนะคะ ผ่านสาขาหรือว่า หนึ่งสี่สองแปด ก็ได้ และถ้าเกิดธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอะค่ะ จะมีการแจ้งลูกค้าล่วงหน้าประมาณ สามสิบ วันนะคะ อันนี้ลูกค้ามีข้อมูลสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้ากลับไปแล้ว สงสัยสอบถามเพิ่มเติมก็มาติดต่อที่สาขานี้ก็ได้เนาะ สาขาเซ็นทรัลหรือโทร หนึ่งสี่สองแปด หรือว่าเข้าเว็บไซต์ ที ที บี แบงก์ ดอท คอม ก็ได้นะคะ วันนี้ฟังรายละเอียดแล้ว สนใจตัวบัตรเครดิตสมัครเลยไหมคะ
สมัครเลยค่ะ
วันนี้เตรียมเอกสารมาแล้วเนาะ ก็จะมี
ใช้อะไรบ้างคะ
บัตรประชาชน สลิปเงินเดือน หก เดือน statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ
ค่ะเอามา
เดี๋ยวขอเอกสารหน่อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้า กรอกเอ่อตัว checklist นะคะ ก็คือว่าทางธนาคารนะคะ ก็จะดูว่าเจ้าหน้าที่แจ้งลูกค้าครบถ้วนหรือไม่ ถ้ามีข้อไหนที่ข้ามไปสามารถแจ้งได้นะคะ เขียนชื่อเบอร์โทรแล้วก็ลงนามได้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กตรงครบถ้วนเลย โอเค อันนี้ให้เอกสารลูกค้าไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มการสมัครบัตรเครดิตนะคะ ลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัวเนาะ เอกสารต้องการให้จัดส่งที่ไหนสามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ มันจะมีในส่วนของ ขอความยินยอมในการทำแบบจำลองเครดิตนะคะ เพื่อนำมาวิเคราะห์สินเชื่อ แต่ว่าลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ ไม่มีผลต่อการวิเคราะห์สินเชื่อนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นการตรวจสอบเครดิตบูโรค่ะ แล้วในหน้านี้นะคะจะเป็นการขอความยินยอมเปิดเผยข้อมูลให้กับทางธนาคาร เพื่อธนาคารจะนำข้อมูลของลูกค้าให้กับบริษัทในเครือพันธมิตรของเราอย่างเช่น ธนชาต ธนชาตโบรกเกอร์ ซิกนา พรูเดนเชียลนะคะ ลูกค้าเลือกยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ แล้วก็ลงนามเนาะ ไม่มีผลต่อการพิจารณาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ภายหลัง ในส่วนของหน้านี้จะเป็นการยินยอมเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าให้กับบริษัทในของลูกค้าให้กับทางธนาคารเนาะเพื่อทางธนาคารจะเก็บรวบรวมวิเคราะห์วิจัย รวมถึงนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆของธนาคารด้วย ลูกค้าเลือกยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ ลงนามแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลูกค้ากรอกข้อมูลก่อนนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ลงนามเรียบร้อยข้อมูลครบถ้วนเอกสารครบนะคะ เดี๋ยวจะคีย์เข้าระบบให้ก็จะประมาณ สิบห้า วันทำการนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจ้าหน้าที่จะแจ้งอีกทีนึงนะคะ ว่าผลอนุมัติหรือไม่นะคะ วันนี้ลูกค้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีราคา
ไม่มีนะคะ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรีบทำในส่วนนี้ให้เนาะ วันนี้เรียบร้อยนะคะขอบคุณที่ไว้วางใจให้ทีบีเป็นผู้ให้คำปรึกษาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ